ท่านผู้ชมเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เราไม่มีอะไรทำอ่ะ นั่นแหละ ถ้าไม่มีอะไรทำเราก็ต้องเล่นเกม แต่เกมเนี่ยเราเล่นจนเบื่อแล้ว แต่เราก็ต้องยอมเล่นอีก เพราะมันไม่มีอะไรทำ วันนี้เลยเกมที่มีชื่อว่า Project r e s h i l a Zombie ใช่ กูลืมเปิดตัวมา
ยังมีกระดาษเขียน ID เกมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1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 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block
สวัสดีกันชนด้วยนะครับ อยู่กับผม เบื่อเปิดอะไรเดิมๆแล้วอะอยากเปิดอะไรใหม่ๆอะชื่อว่า Bighome Channel กระดิ่งเช่นเคย วันนี้เลยเกมที่มีชื่อว่า Project r e s h i l a Zombie เอาง่ายๆนะ มันก็แค่เป็นเกมป้องกันตัวยังไงอะมันอธิบายยากช่างแม่งเหอะ มาเข้าเกมมาเลย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอเวลาเข้านั่นแหละ แค่นั้นแหละ เกมนี้ก็แค่ยิงซอมบี้ปกตินั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราเข้าอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ มายัง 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 เสียงผมอาจจะค่อยๆนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำ โอเค กด F ไม่ได้เล่นนานแล้วเกมเนี้ย โอเค ไม่ได้เล่นนานแล้วรู้เรื่องเลย โอเค Q3 Headshot 3 ครับ กด F กด F เฮ้ย
R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1ส่วนใหญ่
ต่อไปมันจะเป็นไงโอ้ยเฮียมันติดเฮียอะไรวะ
จะเป็นเกม R O Block R O Block 1 R O Block 1ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O
โอ้ยทำไมมันง่ายจังวะ เนี่ย ดูดิ Bighome 250 ฆ่าได้ 17 คิว ส่วนคนอื่นก็ 7 แล้วก็ 0 เลย แสดงว่าพวกนี้แม่งฆ่าไม่ได้เลยสักคน หรือเปล่าวะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเกม ส่วนใหญ่จะเป็นเกม
ไอพวกมึงปล่อยได้ไงฮะ ปล่อยซอมบี้ได้ไงฮะ ปล่อยซอมบี้ได้ไงฮะ ปล่อยซอมบี้ได้ไง มึงปล่อยได้ไงฮะ ไอเพื่อนเวรแป๊บนึงนะ เชื่อกูจะช่วยดีไหมเนี่ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย คนดีกูคนดีไง คนดี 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 อย่าหลบ อย่าหลบ อย่าเดิน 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 เป็นไง โอ้ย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 แม่งหลบเก่งว่ะหลบเก่งหลบเก่งเหรอมึงอะฮะ เปิด เป็นไง แล้วก็สุ่มกล่อง ของดีของดีของดีเลกัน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  โอเค เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนหาย เสร็จแล้วเพื่อนแม่งออกจากเกมแล้วดิแสดงว่ากูเหลือคนเดียว โอ้ยเพื่อนจังเลยเอ้ยกูอยู่คนเดียว อ้าว โอเคมีคนเข้ามาใหม่ ความจริงกูควรบอกวิธีการเล่นเกมนี้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกันขี้เกียจ ก็คนมันขี้เกียจอะฮะคนมันขี้เกียจคนมันขี้เกียจเฮ้ยตกใจ ไปแตกไปแตกไปกูฆ่าได้46 คิว MVP ของเซิร์ฟเป็นไงกูหล่อเท่อยู่แล้ว อุ้ยเชี่ย มาต่อหน้า ขอบคุณครับครับเพนเตอร์
ส่วนใหญ่จะเป็นเกม
มาสุ่มกล่อง โอเคปืนชอบปืนนี้ ชอบปืนลูกซองไอ้ปืนนี้มากเลยคือแม่งยิงทีเดียวตาย บักเชี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเกม ส่วนใหญ่จะเป็นเกม ส่วนใหญ่จะเป็นเกม
โอ้ยทำไมทุกคนค้างกันนะ มึงค้างเหรอฮะค้างเหรอโอ้ โอ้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 นี่มันอะไรนี่มันอะไรนี่มันอะไรว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวทุกคนค้างกูดื่มน้ำได้ไหมดื่มไม่ได้ ไม่นะ โอเค โอเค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  แล้วตัวเนี้ย แล้วมึงอะอย่ายืนเฉยดิโอเค โอเค เป็นปกติยัง ทำไมกูกดดื่มน้ำไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย เกม bug โก้เกม อ้าว โอเค โอเค กูดื่มน้ำละ แล้วเนี่ยเกม bug มันเผลอให้กูดื่มสองขวดอะเกมมัน bug อะเกมมัน bug อะฮะ เกม bug เหรอ ฮะ เกม bug เหรอ เกม bug เหรอ ฮะ เกมเหรอ เกม bug เกม bug เกม bug เกมมัน bug เกม bug เอ้า ไป
ยังมีกระดาษเขียน ID เกมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม
เฮ้ย มีคนเปิดเพลงเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดดิ เชี่ย เชี่ยติดลิขสิทธิ์ไหมวะแป๊บนึงนะแป๊บนึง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 นะแป๊บนึงแป๊บนึง setting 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 volume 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 โอเคโอเคโอ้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  โอ้โอ้
R O Block 1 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 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O Block 1 R O Block 1 R O Block 1 ส่วนใหญ่
นี่เพิ่ง wave 10กันเองตายไวจังวะ ฮะ เพิ่ง wave 10กันเองนะ โอ้ มีคน revive หลายคนละ โอเค โอเค รอ โอเค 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 แล้วก็โอเค นะ max ammo max ammo เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า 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 โอ้ย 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 พอ พอ คลิปนี้จบละ พอ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะครับทุกคน ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็มาอัดเกมนี้อีกแหละ ก็อย่าลืมกด sub กันล่ะ มา bye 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 นะ bye bye กูเบื่อละ มา bye